นั่งห้างกลางไร่ข้าว ให้เสียงภาษาไทยโดย หลวงขี้เล่า ราวปี 2529 ผมมีโอกาสได้ไปเหยียบป่าพม่าเป็นครั้งแรก ซึ่งใหญ่โตเสียจนตื่นตะลึงพรึงเพลิด ประกอบกับอายุอานามเพิ่งจะย่างเข้าสู่ 19 ปี ไม่เคยสัมผัสป่าดงพงไพรไกลบ้านขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกใจเต้นตุ้มๆต่อมๆไม่น้อย ครั้งนั้น ได้รับบทเรียนจนลืมไม่ลง เพราะพวกที่ไปด้วย 4-5 คนจากทั้งหมด 8 คน พากันหลงป่าเสีย 2-3 วัน 2-3 คืน ต้องประทังชีวิตด้วยการกินข้าวลิงแทน และยังผิดใจกับพรานกะเหรี่ยง ที่นำทางพาหลง จนแทบจะเลิกคบค้า ไม่ได้เจอคู่กรณีคู่นี้มานานแล้ว ไม่รู้ว่าคืนดีกันหรือยัง จากนั้น ผมก็เข้าเที่ยวป่าออกติดต่ออยู่หลายปี เที่ยวป่าด้วย ค้าข้าวด้วย บางครั้ง ก็รับงานสำรวจซากพืชซากสัตว์และแมลง รวมไปถึงผีเสื้อแปลกๆใหม่ๆ จากนักวิชาการที่ทำวิจัย สนุกสนานเพลิดเพลินไปตามภาษาหนุ่มโสดทั้งหลาย จนเมืองมะลิดกับเมืองทวาย แทบจะกลายเป็นบ้านอีกหลังก็ว่าได้ กระทั่งพม่าปิดพรมแดนเมื่อปีพุทธศักราช 2540 ระหว่างทำสงครามล้างเผ่าพันธุ์กับชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยงผู้น่าสงสาร จึงไม่ได้กลับเข้าไปอีกเลย แต่ก็ไปสมัครเป็นหัวหน้าคนงานอยู่ที่ไร่เอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งติดชายแดนไทยพม่า มีคนงานเกือบ100เชียวละ มีครบทุกสัญชาติ ทั้งกะเหรี่ยง กะหล่าง พม่า ทวาย มอญ แขก และรวมไปถึงไทย ช่วงที่ตะลอนอยู่พม่า ผมมีเพื่อนกะหล่างอยู่คนหนึ่ง ตอนนั้นมันอายุอาราวประมาณ 23-24 กะหล่างคนนี้ก็อายุไล่เลี่ยกัน พายเรือข้ามแม่น้ำบางขยู ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชาวกะเหรี่ยง มาตามให้ไปยิงหมูป่าที่ลงกินข้าวไร่จนแทบจะวอดวายหมดแล้ว มันบอกว่าไม่ต้องทำอะไรมาก ไปถึงก็ยิงได้เลย เพราะมันจะลงกินทุกคืน จริงๆนะลูกพี่ มันวิ่งไปวิ่งมาไกลๆ แค่เอาไม้ตีก็ตายแล้ว มันยืนยัน เอาก็แล้วทำไมไม่เอาไม้ตีล่ะ มาตามให้เราไปยิงทำไม ผมถามเพราะขี้เกียจไป แม่ลูกพี่ก็ มันคอนให้ที่ผมถูกย้อน ตีได้ก็ตีไปแล้ว ลูกมันตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ตีไม่ได้ เดี๋ยวมันกัดเอา ฟันมันยาวนะ พอมันบอกว่าตัวใหญ่ๆฟันยาวๆ ผมนึกถึงไอ้ทอก หรือหมูตัวโตๆ ที่มักจะปะปนอยู่ในฝูงราว 3-4 ตัว บางทีหมูโทน มันเข้าไปกินพร้อมๆกับหมูฝูงนี้ด้วยเช่นกัน หมูป่าตัวใหญ่มีหลายตัวไหม ผมสักมันส่ายหน้ายิ้มแย่ๆ เรายังไม่เคยเห็นเหมือนกันเมียเราบอกอ้าวก็นึกว่าไปเห็นมาเอง ก็เหมือนกันนั่นแหละเมียเห็นกับผัวเห็นก็ต้องเหมือนกัน มันแก้ตัว เฮ้ยมันจะไปเหมือนกันได้ยังไงวะผมก็หัวแกรกๆเมียกับผัวมันคนละคนกัน ใช่ที่ไหนมันลากเสียงยานคางคนเดียวกันนั่นแหละผัวว่าอย่างไงเมียก็ต้องว่าตามเมียว่าอย่างไงผัวก็ต้องเชื่อฟัง หรือลูกพี่ไม่เชื่อ เอาละเอาละเชื่อก็ได้ ผมยอมเพราะขี้เกียจเถียงเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อมันยิ้มเย้ยหยันอย่างผู้ชนะ แล้วจะไปเมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้เลยมันพูดจบก็ลงไปรอในเรือ เอาปืนไปอย่างเดียวข้าวไม่ต้องเดี๋ยวไปกินที่บ้านเราเมียเราทำกับข้าวไว้เยอะแยะกินหลายๆคนอร่อยดี ผมเอาเป้ติดไปด้วย ในนั้นมีทั้งไฟฉายมีดเหน็บกระติกน้ำไฟแช็ก ยาชนิดต่างๆลูกปืนลูกซองและที่ขาดไม่ได้คือมาม่ากับขนมถั่วตัด เผื่อจำเป็นต้องใช้เตรียมไว้ก่อนก็ดีกว่า เพื่อนกะหลางคนนั้นมันชื่อผู้แอแปลเป็นไทยมีความหมายว่า ลูกหลังลูกช่างอะไรนี่แหละ แต่ผมดูท่าทางและความปฏิบัติมัน มันน่าจะเป็นลูกช่างมากกว่า เพราะตั้งแต่คบกับมันมาแบบเพลินๆมักจะหาเรื่องปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้ามาให้เรื่อยๆมันเคยเล่าให้ฟังว่า มันได้เมียตั้งแต่อายุ17ปี เมียมันอายุ15พอเรียนจบระดับ6ก็พาไปอยู่ด้วยกัน ไม่ยอมเรียนต่อให้จบชั้นระดับ12โรงเรียนกลางเขาแบ่งเป็นเกรดเป็นชั้นเป็นระดับเริ่มตั้งแต่เกรด1ไปจนถึงเกรด12เทียบเท่าปริญญาตรีบ้านเรานี่แหละครับ ตอนนั้นมีลูกด้วยกัน4คน3คนแรกเป็นผู้หญิงทั้งหมด ส่วนคนสุดท้องที่เพิ่งจะหัดเดินได้นั้นเป็นผู้ชาย ว่าจะเอาผู้ชายอีก2คนจะได้เท่าๆกันผู้แย่เคยบอกกับผมแบบนั้นแต่ถ้าได้ผู้หญิงอีกล่ะผมถาม ไม่เป็นไร มันตอบอย่างมั่นใจ เดี๋ยวเราก็ทำเอาใหม่ก็ได้ แป๊บเดียวเอง ผมยอมใจอ่อนลงเรือไปกับผู้แอตอนสัก4 โมงเย็นเห็นจะได้ ระหว่างที่พายเรือข้ามฟาก ต้องฟังมันพร่ำไม่หยุดปาก เพื่อยืนยันให้มั่นเหมาะว่าเป็นการยิงหมูป่าของเราในคืนนี้ จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ผมก็ได้แต่เอออไปอย่างนั้นแหละเพราะไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกับมันมาแล้วจะถอนตัวเสียงกลางคันก็กลัวจะเสียหน้าหาว่าขี้ขลาดตาขาว ทั้งๆที่เริ่มรู้สึกร้อนๆหนาวๆขึ้นมาอย่างตะหงิดตะหงิด เพราะหมูป่าของมันชักจะลามปามไปกันใหญ่ ทีแรกมันบอกว่าลงหากินตอนกลางคืน คุยไปคุยมาบอกว่าไม่ทันจะค่ำก็ลงแล้วแต่พอสักประเดี๋ยว มันก็กลับคำบอกว่า กลางวันมันก็ลงมาเหมือนกัน โดยอ้างว่าเมียมันบอกแต่ไม่กล้าเล่าให้ฟังกลัวผมไม่เชื่อ ผมก็เลยต้องอืออห่อหมกโดยไม่มีทางเลี่ยง เพราะอย่างไรเสีย ก็ต้องไปยิงหมูป่าที่ไร่ข้าวของมันอยู่ดี นั่งหูชาไปสักพักใหญ่ๆก็ถึงท่าน้ำอีกฝั่งหนึ่ง ผู้แอเสือกหัวเรือขึ้นเกยตะลิ่งใต้ต้นจิกน้ำที่กำลังออกดอกผู้ระยะเสียเต็มแรง นกกระเต็นท้องส้มสัมผัสกับจิตลิดที่คอยนเกาะอยู่บนยอดหลักไม้ลวกโผล่ขึ้นร้องด้วยความตกอกตกใจ ผมต้องเกรงแขนจับแคมเรือไว้แน่น ไม่งั้นหัวทิ่มพรวดขึ้นโดยไม่ทันต้องเดิน มันหัวเราะชอบใจที่เห็นผมเกือบหน้าขมำ พอขึ้นจากเรือก็เดินนำลิ้วขึ้นไปที่บ้านอย่างทันที มากินข้าวกันก่อนอิ่มแล้วค่อยไปเวลาเรามีเยอะแยะ มันบอกเมื่อพาผมขึ้นไปนั่งบนนอกชานบ้านแล้ว ผมเพียงพยักหน้าเพราะในใจรู้สึกกังวล ไร่ข้าวอยู่ไกลไหม ไม่ไกลหรอกแค่นี้เองเดินแป๊บเดียวก็ถึง ผู้แอตะโกนตอบมาจากในครัว แต่ผมก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี มันเรียกร้องให้ผมตามเข้าไป มาเข้าไปกินข้าวกันก่อน ผมยังไม่เคยมากินข้าวที่บ้านผู้แอ แม้จะเคยคบหากันมานานพอสมควร จึงทำให้ใจดีสู้เสือลุกเดินเข้าครัวตามคำชวน แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่ค่อยมั่นใจมากนักเพราะบ้านกะเหรี่ยงอยู่โดดๆออกมาไม่รวมกลุ่มกับใครๆเช่นบ้านของเพื่อนผมคนนี้ มักจะอยู่กินกันง่ายๆไม่ใครมีระเบียบเท่าไหร่มากนัก กินข้าวบ้านกะเหรี่ยงในพม่าหลายบ้านแล้วจะหาช้อนสักคันก็แทบจะไม่มี ถ้ามีก็มีเพียงคันสองคันสำหรับใส่ชามน้ำแกงก็แค่นั้น แต่เวลากินน้ำแกงก็เห็นยกซดทุกที หรือไม่ ก็เอามือข้างที่เปิบข้าวนั่นแหละครับ ผัดกันล้วงควักเนื้อชามแกงในปลาอย่างเพลิดเพลิน แต่ชาวกะเหรี่ยงที่อยู่รวมกลุ่มกันในหมู่บ้านส่วนใหญ่จะสะอาดสะอ้าน ฝีมือการปรุงอาหาร ก็เล่นเอาติดอกติดใจมาแล้วหลายครั้ง ถ้าเจอแบบนี้ก็กินได้คล่องคอเลยทีเดียวเชียวล่ะ ผมเดินย่ำบนไม้ไผ่สาก ที่ลั่นยวบยาบดังออดแอดตามเข้าไปสมทบในครัว เมียผู้แอ ยิ้มต้อนรับหน้าบานปากแดงเถือกเพราะเคี้ยวหมากอยู่ อายุอาราวประมาณ20ต้นๆตามที่มันบอก แต่ผมดูแล้วน่าจะกว่า30ผิวหย่อนหน้ายาน แม้ว่าเขาจะมีความสวยสาวมาก่อน แต่ตอนนี้เหมือนเพิ่งโผล่ออกมาจากรูปร่องอะไรสักอย่าง ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง ชาวกะเหรี่ยงส่วนใหญ่ ลองได้มีลูกมีผัว ก็มักจะปล่อยเนื้อปล่อยตัว เพราะไม่จำเป็นต้องแต่งเติมสาวสวยไปอวดใครอีก คู่ผัวตัวเมียมักจะรักใคร่ครองคู่กันจนวันตาย ประเภทมีเมียน้อยเมียมากแบบคนไทยแทบจะไม่มีให้เห็นเลยทีเดียว ถ้าจะมีก็ต้องซ่อนแอบกันไม่ให้ใครรู้เพราะถือว่าผิดจารีตอย่างรุนแรง บางแห่งก็ถึงกับขับไสไล่ส่งไม่ให้อยู่ในหมู่บ้านกันเลยทีเดียว แต่ที่ยังสงสัยไม่หายอยู่จนถึงทุกวันนี้ ก็คือเวลาสาวๆกะเหรี่ยงอาบน้ำเขาใช้อะไรถูตัวกัน กลิ่นถึงได้ติดทนนานเสียจริง แม้แต่เสื้อผ้าซักสองสามน้ำแล้วกลิ่นยังไม่หาย ออมี เมียผู้เอเชิญชวนและตักข้าวใส่กะละมังยื่นมาให้ ตาบลื้อผมบอกขอบคุณพร้อมกับยิ้มแห้งๆกลิ่นหมากเน่าที่คนกะเหรี่ยงชอบกินกระจายคลุง ลงไม้พื้นฟากมีรอยบ้วนน้ำหมากแทบทุกช่องที่แหวกได้ ลูกๆทั้งสี่คนหลบอยู่หลังพ่อโดยมีน้องคนเล็กร้องไห้จา ไม่รู้ว่ากำลังพ่นพิษอยู่หรือเปล่าเพราะกินอะไรต่ออะไร ปนเปกันจนแยกไม่ออก กินเลย ผู้แอเล็งเมื่อเห็นผมถือชามข้าวค้างอยู่ กินเสร็จจะได้รีบไปเดี๋ยวมืดเสียก่อน สำหรับตรงนามีต้มปลากับใบผักหวานกะเหลี่ยงหรือไหลคองดุหรือใบเหลียง น้ำพริกแห้งๆอันมีส่วนผสมของเกลือกับพริกเท่านั้น ส่วนผักที่เห็นก็มีหยวกกล้วย 2-3 ท่อน และแตงเปรี้ยวอีก 2-3 ลูก ไม่เห็นจะมีเยอะแยะมากมายตามที่มันคุยไว้แต่แรก ซึ่งทำให้ผม นึกถึงเนื้อเค็มย่างหรือไม่ก็ปลาแห้งลมควันซึ่งพอจะกินได้แต่ไม่ยักจะมี ผมไม่รู้จะกินข้าวกับอะไรดี น้ำพริกนั่นหนาไม่เอาด้วยหรอกเผ็ดจนปากบวมหูอื้อ ต้มปลากับผักหวานก็คงกลืนไม่ลง เพราะผู้แอมันเอามือที่เลอะข้าว ล้วงเนื้อปลายัดออกมาใส่ปากก่อนจะตามด้วยยกซดทั้งชาม แต่ยังดีที่พวกเด็กๆไม่กินพร้อมกัน ไม่งั้นมีหวังผะอืดผะอมกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างแน่นอน กำลังนั่งหมดอาลัยตายอยากเพราะหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ ครั้นจะไม่กินก็หาว่าจะรังเกียจ แต่ถ้ากินมันก็คงจะกลืนไม่ลงเลยทีเดียว พอดีนึกขึ้นได้ว่า ในเปน่าจะยังมีน้ำพริกเผาอยู่อีกสักหนึ่งขวดจึงรีบไปลื้อดู นับว่าสวรรค์ยังปราณี ผมได้น้ำพริกเผาแก้หน้ามืดไปหนึ่งมือ อย่างน้อยๆผมจะได้อิ่ม ผู้แอกับเมียของมันจะได้ไม่เสียใจ แม้จะทำหน้าเหมือนก้างปลาติดคอจากชิมน้ำพริกเข้าไปเต็มคำก็ตาม เหมือนกินขนมเลย มันว่าก่อนจะหันไปกินน้ำพริกของเมียมันต่อ แต่ผม ก็ทิ้งที่เหลืออีกครึ่งขวดไว้ให้เด็กๆไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่าเพราะน้ำพริกเผาไทยมีรสหวานนำและไม่เผ็ดมากนัก กว่าจะได้ไปกันก็จวนเจียนจะตะวันตกดิน ผมซักข้อมูลเรื่องหมูป่าจากเมียผู้แอเพิ่มเติม โดยมีมันเป็นล่ามให้ แต่เมียของมันก็เอาแต่เอียงอาย หมุนไปหมุนมาอย่างกับว่าผมกำลังจีบอยู่นั่นแหละ จนผู้แอชักจะรำคาญแต่คอกไปทีหนึ่งถึงกับหน้ามุ่ยเดินลงเรือนหายไปเลย ผู้แอพาเดินออกหลังบ้านที่พวกขมิ้นไพล ข่ากระทือขนุนมะม่วงส้มโอ และอ้อยปลูกไว้กระจัดกระจาย นอกจากจะเป็นสวนครัวกินได้แบบผสมผสานแล้วทุกคนในครอบครัว ยังพร้อมใจให้ปุ๋ยต้นไม้กันในทุกๆวัน จนกลิ่นแทบจะติดไปกับเสื้อผ้าแม้จะเดินออกมาห่างแล้วก็ตาม เล่นเอาต้องกลั้นใจสลับหายใจทางปากแทน เดินจนตะวันลับทิวเขาไปแล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะถึง ผู้แอยังก้มหน้าก้มตาก้าวเท้ายาวๆนำหน้าโดยไม่หันมามอง ซึ่งแสดงว่าไร่ข้าวของมันจะต้องไปอีกไม่ใช่น้อย จนกระทั่งเริ่มมืดสลัว มันจึงพามาถึงไร่ข้าวที่กำลังตกรวงเหลืองๆเขียวๆเพราะใกล้จะสุกอย่างเต็มทน พวกสัตว์ป่าได้กลิ่นข้าวสุกและชอบนัก ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งนกหนู หมู กระรอกกระแตและหมี ถ้าหากมาเร็วกว่านี้ตามที่ตั้งใจ จะได้หาที่ขัดห้าง หรือไม่ก็นั่งซุ่ม และเดินดูร่องรอยของหมูป่า ว่ามันเข้าออกช่องทางไหนเป็นประจำ จะได้วางแผนได้ถูกเพื่อไม่ให้เสียเที่ยว แต่ถึงแม้ว่าคืนนี้เราจะยิงหมูป่าไม่ได้ก็ตาม คืนต่อๆไป ตัวอื่นๆมันก็จะพากันมาอีกโดยไม่เกรงกลัว เพียงเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น และซ่อนตัวอย่างมิดชิด บางทีก็ได้ยินเสียงเคี้ยวกวมๆจับๆดังอยู่ข้างรูหู แต่ส่องไฟหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ลองได้โดนเข้าสัก 2-3 ครั้ง พอถึงคราวหน้าก็มาแต่เสียงแทน หาตัวไม่เจอ เล่นกับมันยากนัก นั่งบนห้างเก็บข้าวนี่แหละพอมันเข้ามาใกล้จะได้เห็นชัดๆผู้แว่บอกเมื่อผมยังลังเล ถ้าหากมาเร็วกว่านี้อีกนิดก็คงได้ดูรอบๆบาง บางทีจะได้ขัดห้างทัน ไม่ต้องล็อกเสียเวลามันเข้ามากินทุกที่แหละตรงนี้ก็เข้าตรงนั้นก็เข้าตรงโน้นก็เข้า มันว่าพร้อมชี้นิ้วประกอบไปรอบๆไร่ แต่ถ้าเดินดูสักหน่อยก็คงจะดีกว่าอยู่โล่งๆผมก็ยังอดห่วงไม่ได้ เพราะแถบที่เราเดินผ่านมาถึงห้างเก็บข้าว มีร่องรอยหมูป่ากัดกิน แต่เป็นเพียงตัวเล็กๆหรือหมูรุ่นๆเท่านั้น ผมอยากจะดูว่าไอ้พวกทอกตัวโตๆหรือหัวหน้าฝูงของมันกินทางไหน ไอ้พวกนี้ฉลาดมักจะอยู่ตรงกลางฝูงโดยมีบรรดาสมุนคอยคุ้มกันหนาแน่น จะยิงหัวมันก็ต้องฝ่าด่านหลายด่าน ผมเคยย่องเข้าไปครั้งหนึ่งในป่าพม่า รอจนแทบหลับก็ยังเข้าไม่ถึงตัวมัน หัวหน้ากับบรรดาไอ้ทอกทหารเอกตัวใหญ่ๆรอจนแทบหลับก็ยังเข้าไม่ถึงตัวบรรดาไอ้ทอกกับทหารเอกตัวใหญ่ๆเอาซะเลย ผลสุดท้ายก็ต้องลุกขึ้นตะเพิดให้มันวิ่ง ซึ่งก็ได้ผล ลูกหมูรุ่นราว 60-70 ตัว พากันตะเลิดเข้าหาผมกับเพื่อนๆที่ซุ่มอยู่ทันที เล่นเอาแต่กระเจิงไปคนละทาง ต้องหาที่ซ่อนกันจ้าละวัน วิดถูกหมูเหยียบตายขายขี้หน้าไปอีกคนหนึ่งแล้ว ตกลงนั่งที่บนห้างนี้ก็ได้ ผมตัดสินใจพอค่ำแล้วเลือกมาก็ไม่มีประโยชน์ ห้างเก็บข้าวของผู้แอไม่สูงมากนักเพิ่งจะสร้างเสร็จเพื่อเตรียมเก็บเกี่ยวอีกไม่นาน แต่ก็สูงจากพื้นประมาณถึง8 ศอกตั้งอยู่เกือบจะกึ่งกลางไร่ถ้ามองจากชายป่าเข้ามาก็จะเห็นเด่นชัด ผมก็ได้แต่ภาวนาขออย่าให้หมูป่าเงยหน้าขึ้นมามองเลย ไม่งั้นคงจะต้องสบตากันโดยไม่ตั้งใจอย่างแน่ๆ แถมพื้นที่ใช้ ก็เป็นไม้ลวกทั้งลำมัดเอาไว้หลวมๆคอยลั่นออดแอดเป็นลูกคู่ ดูท่าว่าคืนนี้จะเหลียวเสียก็ไม่รู้ มีอย่างที่ไหน นั่งห้างยิงหมู กลับนั่งเด่นอยู่กลางโล่งแจ้งแบบนี้ ต่อให้หมูตาบอดมันก็ยังลังเลเพราะกระสากกลิ่น คิดไปคิดมาความมืดก็โรยลงมาอย่างรวดเร็ว จักจั่นป่าตัวโตๆที่กรีดร้องหนวกหูตั้งแต่ก่อนพบก็ยังคงบรรเลงเพลงแห่งพนาของมันต่อไป ในขณะที่ค้างคาวตัวกระจอยลอย ก็โฉบเฉี่ยวเก็บกินแมลงโดยรอบอยู่อย่างเพลิดเพลิน เห็นไหมบอกแล้วว่าอยู่บนนี้มองเห็นชัดเลย ผู้แอกระซิบด้วยความพึงพอใจ แต่ผม กลับอยากลงนอนให้เสียสิ้นเรื่องสิ้นราวไปเลยมากกว่า คืนนั่งถางตารอให้หมูป่าออกมาเอ็นรับลูกปืนนั้นแทบจะหมดหวังไปแล้วล่ะ จึงถือโอกาสฝากให้ผู้แอมันคอยเฝ้าไว้ก่อนถ้าจะดี ผมเองก็ได้เอนหลังพักเอาแรงเสียสักหน่อย คอยดูไปก่อนนะหมูป่าเข้ามาเมื่อไหร่เรียกด้วย ผมบอกผู้แอทำหน้างงๆลูกพี่จะทำอะไร นอนสิผมตอบสั้นๆมันนั่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วบอกว่า นอนก็ได้เดี๋ยวเราจะเรียก ผมนึกขอบใจผู้แอที่อยู่โยงให้ จึงเอนตัวลงนอนหนุนเป ลมเย็นโชยวูบวาบ กลิ่นสาบเยี่ยวหมูลอยมาตามลม แสดงว่าตอนกลางวัน มันอาจจะหมกตัวอยู่ตามไร่ไม่ไกลมากนัก กำลังเคลิ้มๆอยู่นั้น ผู้แอก็สะกิดเบาๆผมรีบถลันตัวลุกขึ้นมาอย่างทันที มือคว้าปืนลูกซองยาวที่วางอยู่ข้างๆขึ้นมาถือไว้ เสียงอะไรก็ไม่รู้แกรกๆกลากๆทางนู้นผู้แอกระซิบพลางชี้ไปยังป่าข้างหน้า ผมเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ แต่ไม่มีเสียงผิดปกติใดๆดังให้ได้ยิน ไม่เห็นมีอะไรเลย ใช้ไฟดูสิ เราได้ยินจริงๆผมลังเลเพราะยังไม่แน่ใจ และไม่ได้ยินด้วยหูตัวเองจริงยังไม่เชื่อ ฉายไฟตอนนี้เดี๋ยวหมูป่าก็แตกตื่นกันพอดี มันน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างเสียงมันย่ำดังแกรกๆแล้วก็ดังแกรกแล้วก็เงียบ ผู้แอกระซิบบอกเชิงบน เราสองคนอยู่นิ่งๆพักใหญ่ แต่ไม่ปรากฏเสียงใดๆดังขึ้นมาอีก ผมคิดว่าเขาคงหูฝาดไป จึงเอนหลังลงนอนต่อ นานแค่ไหนไม่รู้ผู้แอก็สะกิดซ้ำและทำหน้าตาตื่นชี้มือไปที่เดิม นั่นมันดังอีกแล้วทางนั้นแหละใช้ไฟดูสิดังจริงๆเราได้ยินชัดเลย ผมถือปืนไว้มันและส่งสัญญาณให้ผู้แอเงียบ แต่ไม่ปรากฏเสียงใดๆตามที่เขาบอก ไม่มีกลิ่นสาบของสัตว์ป่า โดยเฉพาะหมูฝูงที่มักจะโชยลมมาบางถ้าหากมันรวมฝูงกันอยู่ใกล้ๆนี้ อีกประการหนึ่งที่ผมยังลังเล คือถ้าหมูป่าลงมากินข้าว มันจะต้องส่งเสียงเป็นที่เอิกกระเลิกและเวลามันกิน มักจะไม่รักษามารยาทผู้ดีให้เป็นตัวอย่างแก่ลูกหลานสักเท่าไหร่ นอกจากจะมุมมามแล้วยังเคี้ยวเสียงดังอีกด้วย แต่ถ้าฟังนานๆก็จะรู้สึกอร่อยดีเหมือนกัน โดยเฉพาะเวลาที่มันกินมันสำปะหลังหรือกินข้าวโพดแต่กินข้าวก็คงได้ยินเสียงคนเคี้ยวหยับๆเหมือนคนแก่กินหมากเท่านั้น หูฝาดไปแล้วมั้ง ผมว่าพลางตบไหล่เพราะผู้แอถึงจะเป็นกะเหรี่ยงแต่ก็ถนัดทางทำไร่ทำนาและลงข่ายหาปลาตามแม่น้ำมากกว่าจะแบกปืนเข้าป่าล่าสัตว์มันต้องใช่หมูแน่ๆแล้วว่าใช่ ผู้แอยืนยันแต่ผม ก็ยังไม่ได้ยินอยู่ดี ผมเปลี่ยนจากนอนมาเป็นนั่งอิงพิงเสา แต่พอขยับตัวเสียงลูกห่างก็ลั่นเอียดอาร์ตเลย ยามค่ำคืนเช่นนั้นมันคงได้ยินดังไปไกลไม่น้อย กว่าจะเข้าที่ก็ต้องเกรงจนเสียตะคริวแทบจับ ในขณะนั้นหูก็แว่วเสียงท้องร้องดังคลากๆแทรกขึ้นมา แต่ไม่ใช่ท้องผมแน่นอน ต้องเป็นท้องผู้แอแน่ๆมันเหลือบมามองหน้าผมนิดหนึ่งแต่ก็ไม่พูดอะไร ผมเตรียมจะหลับต่อเพราะเริ่มง่วงมากแล้ว พอทำท่าเคลิ้มๆเพราะลมเย็นโชยฉิวมาตลอดเวลา หนังตาเริ่มหย่อนทีละน้อยจนไม่อาจที่จะฝืนได้ ก็พอดีที่ผู้แอสะกิดจนสะดุ้งตื่นจากภวังค์ด้วยความตกใจ ใช่แน่นอนเลยคราวนี้เราได้ยินเสียงชับๆมันรีบพูดอย่างลนลานโดยน้ำเสียงอันตื่นเต้นจนออกเสียงชัดเป็นชับแทน ไม่ไหวต้องแอบยิ้ม ผมเงี่ยหูฟังตามที่มันบอกครู่เดียวก็ได้ยินเสียงแกรกๆขึ้นจริงๆแต่ก็เบา จนต้องเงี่ยหูฟังด้วยความตั้งใจ พยายามจับทิศทางว่ามาจากทางไหนกันแน่ แต่ก็เพียงแค่คาดเดาว่าอยู่ทางทิศตะวันออกแต่เสียงนั้นมันเบาเสียจนไม่น่าคิดว่าเป็นหมูป่าไปได้ เสียงแบบนี้มันน่าจะเป็นเม่น หรือไม่ก็หนูพุกมากกว่า มันดังมาจากทางโน้นผู้แอ ชี้ไปยังหัวไร่ตะวันออกบริเวณเดียวกับที่บอกครั้งแรก เสียงเบาเกินไม่น่าจะใช่หมูนะ ผมกระซิบบอกผมกับมีเสียงคล้ายท้องร้องแว่วมาดังครั้งแรกต่างคนต่างมองหน้ากัน ผมสั่นหน้าผู้แอก็สั่นหน้าแล้วเสียงมันมาจากไหน ต่างคนต่างจ้องมองไปทางทิศทางเดียวกัน เห็นไหมเราบอกแล้วลูกพี่ไม่เชื่อ มันย้ำผมกำปืนในมือแน่นเอื้อมมือไปสัมผัสไฟฉายซึ่งกระบอกเย็นเฉียบด้วยไอหนาวจนสะดุ้ง หยิบขึ้นมาทาบกับลำกล้องปืนลูกซองยาวที่แนบบ่าอยู่แล้ว ผู้แอขยับทำท่าจะส่องไฟให้ แต่ผมบอกว่าไม่ต้อง ขอส่องเองยิงเองจะถนัดกว่าเพราะตาหมูมันเล็กและสะท้อนแสงไฟแดงเรื่อๆไม่ลุกวาวเหมือนตาเก้งตากวางหรือตาเสือตาหมา ทันทีที่แสงไฟพุ่งวาบออกไปเหนือยอดไม้ก่อนจะวาดลงมายังที่เป้าหมาย ร่างสีตุนๆขาวหม่น ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงหน้า ใบหูอันใหญ่โตขยับไปมาช้าๆตาแดงเล็กๆจ้องมาเพียงครู่เดียว ก่อนที่จะก้มหน้าก้มตากินข้าวเปลือกต่อโดยไม่สนใจใยดีแม้แต่น้อย ผู้แอหายจากการตกตะลึงถึงกับโพล่งออกมาด้วยเสียงแหบพลาว่า ช้างนะลูกพี่ไม่ใช่หมูสักหน่อยผมเองก็รู้สึกตกใจไม่น้อย ที่กลับเห็นช้างแทนที่จะเป็นหมู แต่ก็ยังพอมีสติ บอกให้ผู้แอมันอยู่เฉยๆเพื่อไม่ให้ช้างป่าที่คุกปลักขาวโคลนทั้ง3ตัวนั้นตกใจ พอมันเจอแสงไฟเดี๋ยวมันก็หนีไปเอง ผมเปิดไฟคาอยู่อย่างนั้นสลับกับวาดขึ้นลงไปมา วาดไปทางซ้ายบ้างทางขวาบ้างแต่ช้างป่าทั้ง3ตัวกลับไม่รู้ไม่ชี้ยังคงใช้งวงลูดข้าวเปลือกใส่ปากเคี้ยวเฉยอยู่ สลับกับน้ำเสียงในท้องของมัน ดังโครกครากคล้ายกับคนท้องขึ้น ดังเป็นเสียงเดียวกับเสียงที่เราสงสัยตั้งแต่แรก มันคงนึกในใจว่าดีเสียอีกที่ส่องไฟมันจะได้เห็นชัดๆลูกพี่ผมว่าดับไฟดีกว่า ผู้แอทำเสียงคล้ายจะร้องไห้ ทำไมดับไฟแล้วช้างจะหนีหรือ ผมถามเพื่อประดับความรู้ ไม่หนีหรอกแต่เราไม่อยากเห็นมันมากกว่าเห็นช้างแล้วใจสั่นนะลูกพี่ ดับไฟสิมันจึงจะเห็นเราได้ชัด ผมอธิบายเพื่อจะได้เข้าใจถูกต้อง ไม่เป็นไรถ้ามันเห็นเราแต่เราไม่เห็นมันน่ะดีแล้ว ผู้แอมันกลัวจนเสียไม่อยากจะเห็นช้าง ผมยอมทำตามที่มันบอกอยู่กันมืดๆดีกว่าต้องคอยสบตากันไปไหนๆแต่ก็คอยเงี่ยหูฟังตลอดจนพักใหญ่ เสียงเคี้ยวข้าวเปลือกถึงได้เงียบไป ผู้แอกระซิบเบาๆฉายไฟดูสิมันไปหรือยัง ผมฉายไฟออกไป ไม่ปรากฏว่ามีร่างขาวโพลนสูงทะมึนของช้างป่าทั้ง3ตัวนั้น เราต่างถอนหายใจอย่างโล่งอกเพราะไม่ต้องคอยกังวล ว่ามันจะตรงเข้ามาลือห้างเมื่อไหร่ พอต่างคนต่างยิ้มออกผมหันไปเล่นงานผู้แออย่างทันที ไหนล่ะหมูป่าเห็นมีแต่ช้างทั้งนั้นทำไมถึงไม่บอกเราตั้งแต่แรก ผู้แอมันยิ้มแห่ๆบอกว่า นึกว่าช้างจะไม่มา ที่ไหนได้มาจริงๆด้วย ถ้าบอกเราตั้งแต่แรกไม่มาด้วยแล้วหัวใจจะวาย เราก็เหมือนกันถ้ารู้ว่าช้างจะมาเราก็ไม่มาเหมือนกันเฮ้ย มันพูดพลางถอนหายใจ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาใหม่พรุ่งนี้หมูมาช้างไม่มาแน่นอน มาคนเดียวเถอะผมปฏิเสธอย่างทันควันเพราะอยู่ใกล้ๆช้างป่าทีไรแล้วใจสั่น ผู้แอถึงกับคลางเสียงอ่อยอย่างน่าสงสาร ถ้าลูกพี่ไม่มายิงหมูให้เรามันต้องกินข้าวหมดไรแน่ๆทีนี้จะเอาอะไรกินลูกเราหลายคนด้วยนะ แต่ผมสงสารตัวเองมากกว่า ใจหนึ่งก็อยากจะช่วย แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวช้างเหยียบ ลำพังหมูน่ะหรอต่อก่อนได้อย่างสบาย แต่ช้างป่านี่สิ ลองได้กินสักหนสองหนรับรองติดใจ ไล่ยังไงก็ไล่ไม่ไป นอกจากจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือก่อไฟไว้รอบๆตอนกลางคืนจนกว่าจะเกี่ยวข้าวเสร็จก็น่าจะพอเหลือให้กินบาง รุ่งเช้าพอฟ้าสาง ผมลงจากห้างย่องไปดูรอยช้างที่ลงกินเมื่อคืน ปรากฏว่าหายไปแล้วหลายทาง ส่วนฟากหัวไร่ทางตะวันตกก็มีรอยหมูลงมากินจนแหลกไปอีกเหมือนกัน แต่เราสองคนกลับไม่ได้ยิน แสดงว่าตอนที่ผมส่องไฟดูช้าง พวกหมูป่ามันคงเตรียมตัวล้างท้องรออยู่ก่อนแล้ว พอกระสากกลิ่นหรือเห็นเรานั่งเด่นเป็นนายหนังตะลุงอยู่บนห้างเก็บข้าว จึงทำตัวสงบเสงี่ยมลงกินข้าวอย่างเงียบกริบ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนั่งเฝ้าทุกคืนก็ไม่มีทางยิงมันได้ง่ายๆหรอก นอกจากจะขัดจันเฮาหรือไม้เลน ก็พอได้กินเนื้อไปแก้เจ็บใจแทนข้าวได้บ้าง แต่เข็ดนะคงไม่เข็ดเพราะแถบนี้เป็นถิ่นของมัน ในเมื่ออยู่ป่าก็ต้องพึ่งพากันแบบนี้แหละ บอกตามตรงเราช่วยไม่ได้จริงๆขอตายในเมืองไทย ดีกว่าถูกช้างกระทืบตายในป่ากะเหรี่ยงนะผู้แอ ซึ่งนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของนั่งห้างกลางไร่ข้าว ท่านผู้ฟัง มีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องพี่หลวงขี้เล่า สำหรับวันนี้พี่หลวงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ